ที่ลานร้อยพันบัวหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล กองทัพไดโนเสาร์ Jurassic Mania เหล่าไดโนเสาร์ขนาดมหึมากว่า สี่สิบ ตัวบุกเซ็นทรัลอุบลอีกครั้ง พร้อมให้น้องๆหนูๆผจญภัยในดินแดนไดโนเสาร์เคลื่อนไหวได้เสมือนจริงทุกตัว สนุกไปกับกิจกรรมขี่ไดโนเสาร์และสินค้าของเล่นไดโนเสาร์มากมาย ในวันที่ ห้า มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมวันเด็ก พร้อม upskill สู่อนาคต Central Kids Day สองพันยี่สิบห้า The Best Destination for Kids Explorer ทำถึงทุกความสนุกแล้ววันนี้ที่เซ็นทรัลอุบล พบกับกิจกรรมเปิด map ให้เหล่านักสำรวจมาผจญภัยไปกันในดินแดนแห่งความสนุกทุกจินตนาการ สนุกสุดมันกับการผจญภัยในดินแดนไดโนเสาร์เสมือนจริง Jurassic Mania พิเศษพบกับกิจกรรม Dino Meet and Greet ไดโนเสาร์ที่จะเดินออกมาทักทายทุกคนอย่างใกล้ชิด ตามรอบเวลาที่กำหนดกับโปรสุดพิเศษ เมื่อกินช็อปภายในโซนพลาซ่าของศูนย์การค้าครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับฟรี บัตรเข้าชมงานมูลค่า หนึ่งร้อย บาท double ความสุขคูณ สอง รับเดือนของเหล่าคุณหนู เมื่อกินช็อปภายในโซนพลาซ่าของศูนย์การค้า เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการครบ สองพัน บาทขึ้นไป รับฟรี บัตรเข้าชมงานมูลค่า สองร้อย บาท เมื่อซื้อบัตรเข้าชมงาน สอง ใบ นอกจากนี้น้องๆ หนูๆ ยังได้สนุกสุดมัน upskill พละกำลัง จ้ำมันให้สุดกับเครื่องเล่นบ้านเป่าลมยักษ์อันดับหนึ่ง จากสิงคโปร์ Jumptopia by Kiztopia Thailand แบบแอร์เย็นฉ่ำที่อุบลฮอลล์ ชมฟรี Kids Safari ตะลุยโลกซาฟารี เพลิดเพลินไปกับเหล่าสัตว์ exotic หายาก และกิจกรรมสุดสนุกเพียบ ชมฟรี เวทีร้องเล่นเต้นโชว์ การแสดงสุดน่ารักจากเด็กๆทั่วอีสานใต้